สปอยล์นิยาย ABO เรื่องรักบำบัด ep.15 ความกลัวเดิมกำลังจะกลับมา ไม่เกาโถไม่ใช่อันอี้ เขาบอกตัวเองซ้ำๆ เขาแข็งแรงกว่า เขาจะไม่เป็นอะไร แต่หัวใจมันสั่นไหวจนไม่ยอมเชื่อ ภาพรอยยิ้มของเกาโถซ้อนทับกับภาพของอันอี้ ตอนหมดลม สองภาพตัดสลับกันเหมือนฝันร้าย Shen wen lang กำมือแน่นจนเส้นเลือดขึ้น เสียงหายใจหนักขึ้นเรื่อยๆ เขากลัว กลัวเหลือเกินว่าครั้งนี้จะสูญเสียอีกครั้ง กลัวว่าความผูกพันที่มากขึ้นทุกวันจะย้อนกลับมาทำร้ายเขา กลัวว่าเกาโถจะจากไป ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลไหนก็ตาม เขายกมือขึ้น กดขมับ หลับตาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อพักผ่อน แต่เพื่อพยายามกดภาพความสูญเสียในอดีตให้จมหายไป อย่าทิ้งฉันเหมือนคุณก่อนนั้น เกาถู คำพูดแผ่วเบาที่ไม่มีใครได้ยิน ดังอยู่ในห้องที่ว่างเปล่า ราวกับคำสารภาพที่เขาไม่เคยบอกใครทั้งชีวิต จุดเริ่มต้นทั้งหมด จุดเริ่มต้นทั้งหมด เริ่มต้นขึ้นเมื่อมีเด็กหนุ่มที่ถูกเก็บมาเลี้ยงในตระกูลเซิน อันอี้เป็นโอเมก้าที่ถูกทิ้งไว้ในตอก ตอนอายุประมาณ สิบหก สภาพอ่อนแรง เหมือนเกือบหมดสติ มีไข้สูง คนที่เจอเขาคือเฉินอี้ พ่อบ้านเฉินในปัจจุบัน ตอนนั้นเฉินอี้ยังหนุ่มอยู่ และเขานำอันอี้กลับมาที่คฤหาสน์เซิน Shen wen lang ตอนนั้นอายุประมาณ ยี่สิบ ต้นๆ นิสัยดุร้าย จัดการทุกอย่างด้วยอารมณ์ และมีฟีโรโมนเข้มเกินควบคุม เพราะยังไม่ผ่านการปรับสมดุล ตอนทั้งคู่เจอกันครั้งแรก อันอี้ยืนตัวสั่นอยู่หลังเสา กลัว แต่กันนั้นก็ยังพยายามยิ้มให้ คุณไม่ต้องสนใจผมหรอกครับ ผมจะดีขึ้นแล้วออกไปเอง รอยยิ้มแบบนั้นมันอ่อนโยน จนทำให้ Shen wen lang หงุดหงิด โดยไม่รู้สาเหตุ เหมือนกำลังถูกมองด้วยสายตาแบบ ไม่เป็นไร ทั้งที่ตอนนั้นเขาเป็นคนที่ควบคุมอะไรไม่ได้เลย ช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกัน อันอี้ไม่ใช่คนงาน ไม่ใช่ผู้ติดตาม แต่เป็นเหมือนเด็กรับใช้ ที่ถูกมองว่าน่าสงสารและขยัน เขามีความสามารถด้านศิลปะเล็กๆ วาดรูปได้ดี ชอบนั่งในเรือนกระจกของบ้าน และวาดต้นไม้ Shen wen lang ไม่เคยยอมรับว่าเขาสนใจ แต่ความจริงคือเขามักจะแวะไปดูจากด้านหลังยืนเงียบๆ โดยที่อันอี้ไม่รู้ตัว อันอี้เองก็รู้ว่า Shen wen lang เป็นอัลฟาที่อันตราย ฟีโรโมนเขาแรงจนถึงขั้นทำให้โอเมก้าบางคนต้องหลีกหนี แต่ไม่รู้ทำไมอันอี้กลับ ผมชินกับคุณแล้วครับคุณเซิน คุณไม่ได้อันตรายแบบที่คนอื่นพูด ประโยคนั้นทำให้ Shen wen lang หงุดหงิดมาก เพราะเขาไม่อยากให้ใครเข้ามาใกล้ ไม่อยากให้ใครเมตตาเขา ไม่อยากให้ใครคิดว่าเขาต้องได้รับการปลอบใจ แต่ในเวลาเดียวกัน เขากลับอยากให้อันอี้อยู่ใกล้ แย้งกันไปมา จนเขาเริ่มควบคุมตัวเองไม่ได้ คืนที่ทุกอย่างเปลี่ยนไป คืนนั้นฝนตกหนัก อันอี้มีไข้ และกลิ่นโอเมก้าของเขารุนแรงผิดปกติ จนอาจเป็นช่วงก่อนขึ้นฮีส พ่อบ้านไม่อยู่ คนงานหลบฝนกันหมด และ Shen wen lang บังเอิญเดินผ่าน กลิ่นโอเมก้าที่หวานจางๆนั้นทำให้เขาชะงักทันที ทั้งที่ปกติเขาจะหลีกหนีโอเมก้าทุกคน เพราะกลัวว่าเขาจะทำอันตรายพวกนั้นได้ แต่คืนนั้นเขาเดินเข้าไปหาอันอี้เอง โดยไม่รู้ว่าตัวเองกำลังจะทำอะไรลงไป คุณเซินกลิ่นคุณแรงมาก ผมหายใจไม่ อันอี้เซเข้าหาเขา ร่างบางวูบลงในอ้อมแขนเขา Shen wen lang พยายามควบคุมตัวเอง พยายามดันอีกฝ่ายออก แต่ร่างกายของเขาไม่ฟังคำสั่ง ฟีโรโมนของเขาปะทุ เข้ม จนผ้าม่านทั้งห้องแทบสั่น อันอี้พยายามพูด ผมไม่เป็นไร คุณอย่ากลัว ประโยคสุดท้ายที่เด็กคนนั้นพูดก่อนจะหมดแรงไป เช้าวันถัดมาความจริงที่โหดร้ายที่สุด อันอี้ไม่ได้ตายทันที แต่หมดสติทั้งคืน ระบบหายใจล้มเหลวเพราะร่างกายทนฟีโรโมนของอัลฟาแรงระดับ Shen wen lang ไม่ไหว เมื่อหมอมาถึงก็ไม่ทันแล้ว ร่างของอันอี้เย็นเฉียบ นิ้วทั้งสิบซีดขาว และบนหน้ายังมีรอยยิ้มบางๆ รอยยิ้มที่เหมือนจะบอกว่า ผมไม่โทษคุณ แต่สำหรับ Shen wen lang รอยยิ้มนั้นคือคำสาป เขาเป็นคนก่อเหตุ เขาเป็นคนทำให้โอเมก้าที่ไว้ใจเขาตาย คืนนั้นเขาเงียบ ไม่ร้อง ไม่พูด ไม่แสดงความโกรธหรือเศร้า เงียบแล้วก็ถูกบีบคออยู่ลึกๆ หลังจากนั้นเขาเริ่มเกลียดกลิ่นตัวเอง เกลียดฟีโรโมนของตัวเอง เกลียดตัวเองที่ควบคุมไม่ได้ เขาเริ่มเข้าใกล้โอเมเขาเริ่มเข้าใกล้โอเมก้าน้อยลง เริ่มเก็บตัว เริ่มนิสัยแข็งกร้าว หงุดหงิดใส่ทุกคน เหมือนต้องการกันโลกออกจากตัวเอง เพราะเขาเชื่อว่า ถ้าเขาอยากปกป้องใคร ต้องผลักคนนั้นให้ออกห่าง ไม่งั้นเขาจะทำร้ายเขาคนนั้นเหมือนอันอี้อีก มันคือเหตุผลลึกๆ ที่ทำให้เขากลัวการผูกพัน จนเกือบป่วย ทุกครั้งที่เกาถูยิ้ม ทุกครั้งที่เกาถูเข้ามาใกล้ ทุกครั้งที่ฟีโรโมนเขาแปรปรวนเพราะเกาถู ภาพของอันอี้จะย้อนกลับเข้ามาเสมอ ไม่ใช่เพราะเขายังรักอันอี้ แต่เพราะเขากลัวว่าจะสูญเสียอีก กลัวจะทำผิดซ้ำ กลัวจะควบคุมตัวเองไม่ได้ กลัวว่าความผูกพันครั้งใหม่จะลงเอยเหมือนครั้งนั้น และยิ่งเขารู้ตัวว่าเขาชอบเกาถูมากขึ้นเท่าไหร่ ความกลัวนี้ก็ยิ่งทำให้เขาเจ็บมากกว่าเดิม ค่ำคืนนั้นเงียบกว่าปกติ เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเองสะท้อนในหัว Shen wen lang นอนอยู่บนเตียงคนเดียว แต่กลิ่นฟีโรโมนของเกาโถยังติดอยู่จางๆ ที่เสื้อคลุมที่พาดอยู่ปลายเตียง เขาพยายามหลับ แต่ยิ่งหลับลึกเท่าไหร่ ฝันร้ายก็ยิ่งฉวยตัวเขาอย่างแม่นยำ ในความฝัน ห้องเรือนกระจกเก่าๆของอดีตกลับมาปรากฏอีกครั้ง สายฝนสาดลงบนหลังคาแก้ว เสียงดังจนเหมือนกำลังทุบหัวใจเขา อันอี้อยู่กลางห้อง ร่างบางซีดเซียว สายตาอ่อนโยนเหมือนเดิม แต่มุมปากมีเลือดไหลออกมาเล็กน้อย คุณเซินไม่ต้องกลัวนะคะ ผมไม่เป็นไร เสียงนั้นยังอ่อนโยน เหมือนกำลังปลอบเขา ทั้งที่ตัวเองกำลังจะล้มลง แต่ทันทีที่อันอี้ล้ม ภาพตรงหน้าเปลี่ยนเป็นเกาถูทันที เกาถูในความฝันมีใบหน้าเหมือนตอนเขาหลับบนโซฟาในสตูดิโอ แต่ในฝันนั้นร่างของเกาถูกำลังหายใจติดขัด มือเกาถูพยายามคว้าบางสิ่งในอากาศ เหมือนขอให้เขาช่วย เหมือนล่อเขา เหมือนกำลังหมดแรงเพราะฟีโรโมนของเขาอีกครั้ง คุณเซินผม ผมหายใจไม่ออก เสียงนั้นเบา แต่ทิ่มแทง Shen wen lang พยายามวิ่งเข้าไปหา แต่เท้ากลับหนักเหมือนถูกจับตรึงไว้ ห้องทั้งห้องเริ่มมืดลง กลิ่นไอริสของเขากระจายเต็มไปหมด แรงจนเหมือนจะทำร้ายอีกฝ่ายโดยไม่ตั้งใจ เกาถู เขาตะโกนเรียกสุดเสียง แต่เสียงถูกกลืนหายไปในความมืด จนสิ่งสุดท้ายที่เขาเห็นคือ เกาถูล้มลงเหมือนอันวี่ในวันนั้น เขาตื่นขึ้นในสภาพเหงื่อท่วมตัว หอบแรงจนอกแผ่ มือสั่น ปลายเล็บฝังเข้ากับผ้าปูที่นอนโดยไม่รู้ตัว ลมหายใจไม่สม่ำเสมอ ฟีโรโมนของเขาแผ่ออกมาจนทั้งห้องมีกลิ่นเข้มผิดปกติ Shen wen lang ยกมือกดหน้าแน่น เหมือนต้องการหักภาพในหัวให้หายไป แต่ยิ่งกดใบหน้าเกาถูก็ยิ่งชัดเจนขึ้น ชัดเจนจนน่ากลัว ไม่ไม่ได้ เสียงเขาแตกพร่าแบบที่เขาไม่เคยแสดงต่อหน้าใคร ฉันจะทำร้ายนายอีกไม่ได้ ภาพเกาถูยิ้มตอนกินข้าวในบ้านสวน ภาพเกาถูหลับในอ้อมแขนเขา ภาพเกาถูจับมือเขาเบาๆตอนเขาเป็นแพนิค ทั้งหมดนั้นกลายเป็นภาพฉายซ้ำที่ทำให้ความกลัวชัดเจนกว่าที่เคย เขาลุกขึ้นจากเตียง เดินไปเปิดหน้าต่าง ลมกลางคืนพัดเข้ามาทำให้เขารู้ตัวว่ามือยังสั่นไม่หยุด ต้องตัดใจ คำพูดที่เขาพึมพำออกมาแทบไม่ต่างจากคำสาปก่อนที่เขาจะตายเพราะฉันเหมือน เขาหยุดไม่ยอมเอ่ยชื่อ ในดวงตาคมที่เคยเย็นชา มีเงาของความอ่อนแอและความเจ็บลึกซ่อนอยู่ ความเจ็บของคนที่สูญเสียมาแล้วครั้งหนึ่ง และกำลังจะสูญเสียอีกครั้ง เพราะความกลัวในหัวใจตัวเอง เกาถูนายอย่าเข้ามาอีกเลย เสียงเบาเหมือนลมพัดผ่าน แต่จริงๆคือประโยคที่เขาไม่อยากพูดที่สุดในชีวิต เขายืนอยู่อย่างนั้นจนเช้า ไม่ได้นอน ไม่ได้ขยับ มีเพียงความกลัวที่กัดกินเขาอยู่เงียบๆ บรรยากาศในห้องทำงานเงียบงัน จนได้ยินเสียงนาฬิกาเดิน เขายืนพิงโต๊ะทำงาน เหนื่อยล้าแต่สายตาแข็งกระด้างผิดปกติ ส่วนเกาถูที่เพิ่งกลับมาทำงานตามปกติ ยืนนิ่ง มองคนตรงหน้าที่ไม่เหมือนทุกวันที่เคยรู้จัก คุณเซินวันนี้เป็นอะไรไปครับ ผมทำอะไรผิดหรือเปล่า น้ำเสียงเกาถูค่อยๆแผ่วลง เพราะตั้งแต่เช้ามาเขาถูก Shen wen lang ตำหนิแทบทุกชั่วโมงในเรื่องเล็กน้อยทั้งหมด Shen wen lang กำมือแน่น ภาพเกาถูในฝันที่หายไปยังตามหลอน เขากลัวจนมือสั่น แต่ไม่อยากให้เกาถูรู้ ไม่อยากให้ใครเข้ามาใกล้เขา แล้วต้องเป็นอะไรไปอีก นายถามฉันว่าเป็นอะไร เขาเค้นหัวเราะ เย็นเยียบ ฉันคิดว่านายควรออกไปจากชีวิตฉันสักพักนะ เกาถูหน้าเสียทันที คุณพูดอะไรครับ อยู่ดีๆทำไมถึง เพราะฉันรำคาญ Shen wen langตัดบท ทั้งที่ทุกคำเหมือนกรีดหน้าอกตัวเอง นายตามฉันไปทุกที่ จุกจิกจนน่ารำคาญ แค่นายไม่อยู่ ฉันจะได้หายใจโล่งขึ้นบ้าง คำพูดนั้นทำเอาเกาถูสะอึก เหมือนโดนสาดน้ำเย็นทั้งตัว แต่ว่าปกติคุณไม่ได้ เลิกคิดมากสักทีเถอะเกาถู เสียงของ Shen wen lang แข็งขึ้นเรื่อยๆ เพราะยิ่งเห็นแววตาเสียใจของอีกฝ่าย หัวใจเขายิ่งเจ็บปวด นายไม่ได้สำคัญขนาดที่ต้องมาสนใจว่าฉันรู้สึกยังไง เกาถูเงยหน้าขึ้นอย่างไม่อยากเชื่อ คุณไม่จำเป็นต้องพูดแรงขนาดนี้ก็ได้ Shen wen lang กัดฟันแน่น ความหวาดกลัวในฝันเมื่อคืน ยังคงคุมเขาไว้ มือเขาเย็นจนสั่น ฉันไม่อยากให้นายเป็นเหมือนอันอี้ นายต้องห่างจากฉัน นายถึงจะปลอดภัย แต่สิ่งที่ออกจากปากของเขากลับตรงข้ามกัน งั้นฟังให้ชัดนะเกาถู เขามองอีกฝ่ายด้วยสายตาที่พยายามทำให้ว่างเปล่า ฉันไม่ต้องการนาย เกาถูหุบปากสนิท ทั้งที่ดวงตาแดงขึ้นชัดเจน คุณเซินผม ออกไป เสียงของ Shen wen lang ทรุดลงเล็กน้อย แต่ยังทำเสียงแข็งกบไว้ ตั้งแต่วันนี้อย่ามายุ่งกับฉันอีก เกาถูยืนนิ่งไปไม่กี่วินาที ริมฝีปากสั่นเหมือนจะพูดอะไร แต่สุดท้ายก็กลืนคำลงคอ เขาก้มศีรษะอย่างเคารพ รับคำทั้งที่แทบจะยืนไม่อยู่ ครับ เสียงประตูกดปิดดังปึ๊ก ทิ้ง Shen wen lang ไว้คนเดียวกลางห้องกว้าง เขายกมือขึ้นกดตาแน่น ลมหายใจสั่นเหมือนจะขาด เกาถู อย่าโกรธเกลียดฉันเลยนะ